กราบนมัสการนะคะ หลวงพ่อมาจากไหนคะ
มาจากวัดตะเคียนทองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เนี่ยอันนี้ของพ่อเป็นตัวแทนของเจ้าคุณของเจ้านักจำอำเภอ เนี่ย มณฑลพระเขต2ครับเลยมาแจกในเขต ไอ้
อันนี้
ที่เป็นอำเภออะไร
บ้านทับยาค่ะ
วัดตะเคียนเนาะ
บ้านทับยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เลยวันนี้พาสะพานบุญจากวัดตะเคียนทองปากช่อง มาแจกให้กับบรรดาญาติโยมเนาะที่ถูกน้ำท่วมนะ เลยพาจิตอาสามาทางนี้นะแล้วก็มากับผู้ใหญ่ พอผู้ใหญ่นำทางมานะเราก็ ของหลวงพ่อก็เป็นตัวแทน ของเจ้านัตมน ขนมภาคเขต2ครับ เดี๋ยวโยมจะฟังนู้นเลยเนาะเจริญพรนะโยม
กราบนมัสการค่ะ
เดี๋ยวระวังรถนะครับระวังรถ มาครับเดี๋ยวมานี่ครับเข้ามานี่เลยเข้ามานี่เลย
ไอ้นี่ของเป็นผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่มาเองเลยนะคะมาจากไหนคะบอกหน่อยสิคะ
ครับ ปากช่องครับ ปากช่อง
น
ทีมงานของเรา สะพานบุญวัดตะเคียนทอง
ำถุงยังชีพมาแจกให้พี่น้องชาวทับยาใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ
มีผู้ติดเตียงมีผู้อะไรไหม
มีคนแก่
น้ำมากับพ่อ
เอามาสองชุด
นี่ มาจากวัดตะเคียนทอง
เดี๋ยวแบ่งส่วนหนึ่งเข้าไปข้างใน
ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
เบาเบาเบา
ไปมันก็รับตรงนี้ไปเลย บ้านเห็นหน้าต่าง แก่อยู่บ้านแก่ลงด้วย
อะไรตกใช่ไหม
ใส่ไปเต็มไม่ต้องพายดันเลย
น้ำได้เท่าไหร่แล้วน้ำ
ไปจะได้เยอะกว่า
เอาเหมือนพิษณุโลกครับ
ไปลำเดียว
เอาใส่ลำเดียวจูงไปเลยเพราะว่าพิษณุโลกเราเข้าเนี่ย เราแล้วก็ใส่เรือ
น้ำคิดแพ็คนะคะ
ก็ เราก็จะมารู้จักกับผู้นำทีม สายบุญครั้งนี้นะครับ
ใครนำเรา
ตอนนี้ของลงเรือพร้อมแล้ว
ไม่คนที่อยู่ข้างบนเขาได้เปรียบใช่ไหมล่ะ
พระอาจารย์ รอทีมงานอีกชุดหนึ่งรอผู้นำชุมชน เพื่อที่จะ นำของเข้าไป ช่วยเหลือพี่น้อง ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้านในหมู่บ้านทับยา
แม่เราเขา น้ำลึก เนี่ยรถบ้านมาไว้ที่โบ๊ทเนี่ย พ่อให้มาเก็บ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ได้เอาถุงยังชีพไปแจก
อันนี้เรามาผิด
ทางนี้มันมีทางเข้าทางเดียวนี่ออกทางวัดได้ใช่ไหม ทางเข้าวัดได้
ไปวัดเข้าไปวัด
อ๋อ
เอาของเร็ว พ่อเข้าไปเลย
ขออนุญาตเอาเรือ
พ่อเข้าไปเลยมาได้เลย
จ้าโยม
สองหลังนะ
เดินเข้าไปเลย
จ้า
ลูกเอาแล้วนะนี่ลูกเอาไปแล้ว
จ้าเจอโยม
แต่ใครได้แล้วก็
มาจากปากช่องนะ
ฉัน
วัดตะเคียนทองนะโยมนะ สู้ๆนะโยมนะ
เอาไว้พ่อแกด้วยนะตุ้ม ตุ้มเอาไว้พ่อแกด้วย
เนาะ สู้ๆนะโยมนะ ใคร สองหลังเนาะรับแทนได้โยมไหม
ไป ปั่นอิฐเนี่ย
เหรอ
เราทำงานลงอิฐ
อ๋อ
ต้องนั่งกับพื้น
โยมนะ ฝากเขาด้วยนะ ใจเย็นๆนะสู้ๆเนาะได้หายตา จ้าพอนะโชคดี
มาเยี่ยมเยียนกันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะพี่
ครับ
จะขอบคุณอะไรทีมงานไหมคะ ผู้ใหญ่มาจากไหนคะบอก
อ๋อผมมาจากปากช่องนะครับปากช่องวัดตะเคียนทอง พระอาจารย์พอดีแกไม่ได้มาแกให้ลูกวัดแกมาพอดีติดนิมนต์ธรรมดาก็จะมาด้วยกันแหละ เพราะผมก็ทางนี้ประสานไปเนาะ มีประสานมาที่ชโยนี่พอดีทางชโยเขา มีถุงพระราชทานแต่ทางบอกทางเนี้ยยังไม่มี ก็ไม่มีก็เลยมานี่เลย เนาะ
ของวัดตะเคียนทองเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ ของวัดตะเคียนทองของเจ้านาตำบล คุณหลวงพระเขต2เป็นตัวแทนของท่าน
ครับ
เขา
ก็ท่านลงมาพื้นที่อย่างนี้แล้วมาเห็นความลำบากของพี่น้องประชาชนอย่างนี้แล้วท่านรู้สึกยังไงครับ
โอ้ รู้สึกว่า เห็นแล้วมัน เพิ่งเคยเห็นนะโยมเพราะว่า
คนพิการด้วยสองคน
ของ หลวงพ่อก็ไปหลายที่มาก็เพิ่งเห็นหนัก ที่นี่ที่เพราะว่าทุกทีไปแถว แถวว่าศาล แต่มาเจอนี้ มาแจกได้ดูตรง เห็นความลำบากของญาติโยมแล้ว ทางวัดทางทีมงานของสภาบุญก็ได้ร่วม มา รับบริจาค แจกของให้กับบรรดาญาติโยมเนาะ
นี่เดินได้ก็เดินได้
ได้
นี่ก็บ้านหลังนี้ก็จาก
ลึกหน่อยลึกหน่อยได้นั้นน่ะ
ลึก
เท่าที่ทราบมา
ลึกหน่อย
คนเอว
ก็คือ จะมี ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นออทิสติกแล้วก็มีกำลังหัดเดินใช่ไหมผู้ช่วย
เหรอ อ๋อแต่ว่าบ้านนี้เป็นหลายอย่างเลยนะ
ที่หัดเดิน ครับไอ้
ที่หัดเดินเขา
เหรอ
ที่หัดเดินนี่คือประสบอุบัติเหตุอะไรมาเลยครับ
ผู้ชายค่ะ แบบเขาลงค่ะ
ล้มเหรอ
อ๋อเจริญพรโยม วันนี้พระเอาของมาแจกนะโยมนะ มาจากวัดตะเคียนทองปากช่องนะโยม อ๋ออยู่ข้างบนดีนะยกสูงนะโยมนะแต่ก็ อันนี้น้ำมาเร็วไหมโยม
ไวค่ะ
ไวไหม
ไวค่ะแค่ไปถึง
อ๋อเขาเกียร์มาของขึ้นไม่ทันหรือไง
ไม่ทันเลยค่ะบางบ้านเก็บไม่ทันเลย
เหรอ
ค่ะ
อันนี้มาตอนคืนแล้วมาตอนเช้านะโยม
ตอนเช้าแล้วแถบทางเหนือนั่นมากลางคืนมันจะมีแถบเหนือนู่นอีก
อ๋อ
ตั้งแต่เหนือเขาจะท่วมไม่พร้อมกันค่ะ
ขาลุยขาลุยแม่ขาลุย
อ๋อ อ๋อนี่นะ
เดี๋ยวบัตรเก็บนะพี่วางบัตรไว้นี่นะ
จ้าจ้า
พี่วางบัตรไว้หลังพระอาจารย์นะ
จ้าเจริญพรนะโยมนะ อืม
น้ำที่นี่จะอยู่นานไหม
โอ้
ขังนานไหม
นานแต่เนี่ยยุบลงมาเยอะเลยเนี่ย
ไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่หน่อยนู่นเนาะ
เอาเลยเลยนี่เดี๋ยวสว่าง
โยมเนาะ
โอ้
มาจากวัดตะเคียนทองนะโยมนะมาจากปากช่องนะโยมนะ
ครับผู้ใหญ่ครับถ้าพอลงมาพื้นที่อย่างนี้แล้ว
ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแจกถุงยังชีพกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พระอาจารย์ท่านได้เดินทางมาจากวัดตะเคียนทองพร้อมด้วย ผู้ใหญ่บ้าน และทีมงาน จากอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้นำถุงยังชีพมาแจก ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยเดือดร้อน บ้านทับยานะคะอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตอนนี้ได้เสร็จสิ้นภารกิจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลวงพ่อท่านก็จะได้เดินทางต่อ เพื่อที่จะไปอีกหลายที่ สวัสดีค่ะ ค่ะได้เสร็จภารกิจแจก ถุงยังชีพให้พี่น้องชาวทับยาแล้วนะคะ
อันนี้หมู่อะไร
หมู่5ครับ
หมู่ห้าเหลืออะไรหมู่หก
หมู่6หมู่6จากนู้นครับ
อ๋อครับ
ถ้าหมู่หกประชาชนเขาเยอะ
อ๋อเยอะ
ประมาณก็600หลังคาเรือน แต่ที่นี่มันมีแค่100กว่าหลังคาเรือนเอง
โอ้
130
เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ท่านผู้ใหญ่
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาเห็นพี่น้องประชาชนที่นี่
อ๋อก็ดีใจที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันบริจาคเนาะบริจาคของมา ที่ ชาวบ้านได้เดือดร้อนจริงๆน้ำก็ยุบไปประมาณ ถึง30 เซนแล้วเนาะ30 เซน ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่บริจาคของเนาะ ที่ให้เราเป็นสะพานบุญ ที่มา ที่หมู่ 5นี่บ้านอะไรนะบ้านอะไรพี่
ทับยาค่ะ
ทับยา
ทับยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะครับ ก็ดีใจครับดีใจที่มาช่วยพี่น้องนะครับพี่น้องบ้านเรา เพราะผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่อ่างพ่อแม่อยู่อ่างทองเนาะ ก็ได้มาช่วย เพราะที่อย่างสุโขทัยผมก็ไป ด่านขุนทดเนี่ยเราก็ ของจังหวัดเราก็ท่วมเหมือนกันแต่มันเป็น พื้นที่ที่ต่ำลุ่มต่ำตรงช่วงด่านขุนทด อำเภอคงอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้นกำลังท่วมอยู่ครับเราก็แบ่งปันมาทางนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะไปต่อที่ บางบานอยุธยา เป็นอีกที่หนึ่งที่คนในหมู่บ้านเราอยู่ได้ติดต่อมาเนาะว่าให้มาบริจาคน้ำท่วม เขตภาคกลาง และทีมงานสะพานบุญนี้เรา ร้องใครร้องขอมา ทางชาวบ้านที่เคยอยู่ในพื้นที่เราก็ จะไปแจกที่นั่นด้วยครับถ้าใครขอนะครับใครขอเราก็ไป เราเป็นสะพานบุญที่วัดตะเคียนทองที่ท่านอาจารย์ สุเทพ แกได้มีเมตตานะครับ ช่วย ตั้งแต่โควิด ยันน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้ โควิดยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดแต่มาน้ำท่วมอีกมันก็เดือดร้อนไปทั่วเลย เราก็ เป็นสะพานบุญจาก ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบ สิ่งของมาเราก็ไปมอบต่อเราเป็นสะพานบุญเนาะ แล้วก็ไปมอบต่อตามที่พี่น้องเราเดือดร้อน ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เจ้าหน้าที่ที่นี่ พาเรามาที่นี่เราไม่รู้ว่าที่นี่น้ำท่วมตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างเราไม่รู้จุด เราต้องขอบคุณ พี่นักข่าว ที่ติดต่อให้เรามาลงที่นี่ ช่วยแบ่งปันนะครับน้ำใจจากพี่น้องของ ไทยเราร่วมกัน นะครับ